อย่าให้ของประเสริฐแก่สุนัข อย่าโยนไข่มุกให้แก่สุกร เกลือกว่ามันจะเหยียบย่ำเสีย และจะหันกลับมากัดตัวท่านด้วย พี่น้องคะหลายครั้งเนี่ยเราสงสัยไหมคะว่า เวลาที่เราประกาศข่าวประเสริฐ หรือเป็นคำพยานของพระเจ้าสำหรับคนบางคนเนี่ยนอกจากเขาไม่ฟังแล้วเนี่ยเรายังถูกว่ากลับด้วย เรายังถูกเหน็บถูกแหนม นี่คือสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าได้บอกเราไว้นะว่าถ้าการประกาศข่าวประเสริฐ หรือการเป็นคำพยานของเรานะ่ะต่อคนที่เขายังมีใจแข็งกระด้างนะคะมันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราพยายามที่จะเอาของดีไปให้กับสุนัขนะเพราะว่าคือเราไม่ได้เปรียบเทียบคนว่าเป็นสุนัขนะคะแต่เราพูดถึงธรรมชาติของสุนัขว่าสุนัขเนี่ยชอบกินของที่สกปรกนะแต่จริงๆอันนี้คือภาพของสุนัขในธรรมชาติของมัน ถึงแม้ว่าเราที่มีสุนัขจริงๆเราเลี้ยงสุนัขของเราก็คือกินอาหารสะอาดแต่โดยธรรมชาตินะคะพี่น้องเราจะเห็นว่าสุนัขเนี่ยชอบไปคลุกกับอะไรที่มันเหม็นถ้ามันมีโอกาสนะคะคือหมายถึงว่าเป็นสุนัขที่มันอยู่ตามธรรมชาติไม่ได้มีคนเลี้ยงธรรมชาติของมันก็คือจะออกมาว่ามันชอบไปเกลือกกลิ้งอยู่กับสิ่งที่เหม็นถึงแม้ว่าเราจะจับมันมาแล้วก็มาอาบน้ำให้หอมฟุ้งเลยแต่สุนัขไม่ได้ชอบอะไรที่หอมฟุ้งนะคะมันรู้สึกนั่นน่ะสิ่งที่เราคิดว่าหอมนั่นคือสิ่งที่เหม็นสำหรับเขานะคะแต่เมื่อเราอาบน้ำเขาหอมแล้วเนี่ยถ้าเขามีโอกาสเขาจะวิ่งกลับไปคลุกสิ่งที่เหม็นตุนั่นอีกนะคะเพราะเขารู้สึกว่านี่แหละคือกลิ่นหอมที่เขาชอบแต่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราคิดนะเพราะฉะนั้นหลายครั้งเราคิดว่าเราต้องการประกาศข่าวประเสริฐให้กับคนเนี้ยได้ฟังแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ผลเขาไม่ฟังเราแถมยังแว้งกัดด้วยเพราะว่าใจของเขายังไม่พร้อมสำหรับข่าวประเสริฐนะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้าไปหรือประกาศข่าวประเสริฐหรือพูดถึงเรื่องของพระเจ้าให้ใครฟังนะคะเราควรที่จะอธิษฐานนำหน้าไปก่อนไม่ว่าจะเป็นคนในบ้านไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ตามนะคะแน่นอนว่าพระเจ้าต้องการให้เรานั้นประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ต่อทุกคนนะคะเพราะว่าหน้าที่ของเราคือการที่เราประกาศข่าวประเสริฐแต่หน้าที่ของพระเจ้าคือพระเจ้าเป็นผู้เลือกว่าใครจะได้รับความรอดหรือไม่นะคะซึ่งเราไม่รู้แต่หน้าที่ของเราก็คือการประกาศข่าวประเสริฐแต่ก่อนที่เราจะประกาศข่าวประเสริฐพี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อแล้วก็เคลียร์ในชีวิตของคนคนนั้นก่อนนะเพราะว่าคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเขาจะมีวิญญาณที่ครอบครองเขาอยู่เป็นวิญญาณของโลกนะซึ่งวิญญาณของโลกนี้จะปิดหูปิดตาของพวกเขาที่ทำให้เขาไม่รู้จักพระเจ้าเลยแล้วเรื่องของพระเจ้าไม่ได้เป็นเรื่องของศาสนานะเพราะฉะนั้นเมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐเราไม่ได้กำลังพูดถึงศาสนาว่านี่คือศาสนาคริสต์เพราะว่าศาสนานั้นสอนให้คนเป็นคนดีนะนั่นคือสิ่งที่ศาสนาสอนแต่ในเรื่องของพระเจ้าไม่ได้เกี่ยวกับศาสนานะแต่เป็นความสัมพันธ์เมื่อเราพูดถึงพระเจ้าเราไม่ได้พูดถึงศาสนาแต่เราพูดถึงการที่จะให้คนคนนั้นกลับมาคืนดีกับพระเจ้า เพราะว่าศาสนาไม่สามารถช่วยให้เราไปสวรรค์ไม่สามารถช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตของเราได้พี่น้องหลายครั้งเนี่ยเราเห็นไหมว่าคนบางคนเนี่ยเป็นคนดีดี แต่ก็ยังประสบกับความทุกข์ยากลำบากนะ เพราะฉะนั้นความดีไม่ได้ช่วยให้เราหายจากความทุกข์หรือไม่ได้ช่วยให้เราเนี่ยไปสวรรค์หรือพบกับชีวิตที่ปรารถนาได้แต่แน่นอนว่าทุกคนก็ต้องทำความดีเพราะว่าศาสนาเป็นสิ่งที่ควบคุมให้กับมนุษย์เนี่ยอยู่ในกฎระเบียบนะเพราะว่าถ้าคนไม่มีศาสนาคนก็จะทำตามใจของตัวเองที่อยากจะทำอะไรก็ทำแต่ศาสนาสร้างกฎบัญญัตินะว่าให้เราไม่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ซึ่งศาสนาก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เลวร้ายนะซึ่ง จริงอย่างที่คนอื่นพูดว่าศาสนาทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีถูกต้อง แต่เมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าเราไม่ได้ประกาศศาสนาเพราะว่าทุกคนน่ะรู้จักอยู่แล้วศาสนาแต่เรากำลังพูดถึงว่าพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ซึ่งไม่ใช่ศาสนาแต่เป็นพระผู้สร้างเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงควบคุมอยู่เหนือทุกสรรพสิ่งเป็นพระเจ้าที่จะช่วยคลายความทุกข์ใจของเราได้เป็นพระเจ้าที่ให้ความหวังสำหรับเราเป็นพระเจ้าที่เข้ามาทำงานในชีวิตของเราในยามที่เราอ่อนแอในยามที่เราหมดหนทางแล้วเราร้องขอต่อพระองค์พระองค์ฟังเราและพระองค์ทรงช่วยกู้เราให้พ้นจากความยากลำบากซึ่งข้าพเจ้าพบว่าศาสนาไม่ได้สามารถช่วยกู้เราให้พ้นจากความยากลำบากได้เพราะว่าศาสนาเป็นทางประพฤตินะซึ่งให้เราปฏิบัติตามแต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เข้ามาช่วยกู้เรานะคะซึ่งมันต่างกับศาสนา นะคะเพราะนั้นข้าพเจ้าย้ำว่าเราไม่ได้ประกาศเรื่องศาสนาคริสต์นะแต่เรากำลังประกาศว่ามีพระเจ้าในโลกนี้ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกที่จะช่วยกู้เราให้พ้นจากความตายที่จะช่วยกู้เราให้พ้นจากทุกข์ยากลำบากทั้งหลายโดยที่เราเอาหัวใจของเรามาไว้ที่พระองค์ แล้วพระเจ้าองค์นี้สามารถที่จะคุยกับเราได้สามารถพูดคุยสามารถที่จะสำแดงหนทางได้พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่อัศจรรย์นะคะ ซึ่งศาสนาทำไม่ได้ตัวเราเองก็ทำไม่ได้พี่น้องตัวเรานั้นเป็นคนที่อ่อนแอเหลือเกินนะในวันที่เราเครียดในวันที่เราหมดแรงพี่น้อง ทำไมคนมากมายจึงฆ่าตัวตายเพราะว่าในวันที่อ่อนแรง มันไม่มีกำลังจริงๆนะแล้วมันไม่สามารถที่จะต่อสู้กับอะไรในโลกนี้ได้อีกนะเพราะว่า มันมันไม่เหลือกำลังแล้วนะนั่นเป็นเหตุทำให้คนน่ะปลิดชีวิตตัวเองฆ่าตัวตายเพราะว่าไปต่อไม่ได้ แต่เมื่อเรามีพระเจ้าเข้ามาพระองค์จะทรงฟื้นกำลังให้กับเราพระองค์จะให้ความหวังใหม่สำหรับเราพระองค์ทรงช่วยให้ชีวิตของเราแตกต่างจากเดิมได้พี่น้องสิ่งที่แตกต่าง กับการที่เรากลับมาหาพระเจ้ากับศาสนานั้นก็คือว่า ศาสนาไม่ได้มีชีวิตนะคะแต่พระเจ้าทรงมีชีวิตทรงพระชนอยู่นะคะแล้วคนที่มาหาพระเจ้าชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมแต่ชีวิตนั้นจะอยู่ในการควบคุมนะคะและชีวิตนั้นจะมีความหวังแล้วก็มีแผนงานที่นำไปสู่สวัสดิภาพไปสู่ความหวังใจแต่สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้เมื่อเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เราสร้างนะสร้างจากการที่เราได้คุยกับพระเจ้าจากการที่เรามีประสบการณ์กับพระองค์พี่น้องเราจะพบว่าชีวิตของเราอัศจรรย์และมันอยู่ในการควบคุม ชีวิตที่มีพระเจ้าคือชีวิตแห่งการอัศจรรย์นะคะนี่คือสิ่งที่แตกต่างในโลกนี้แล้วเรารู้ว่าชีวิตที่มีพระเจ้าเป็นชีวิตแห่งชัยชนะพี่น้องชัยชนะและการครอบครองนั้นอยู่ที่ริมฝีปากของเราแค่นั้นเองนะสิทธิอำนาจอยู่ที่ริมฝีปากเมื่อเราพูดสิ่งที่เราเชื่อสิ่งนั้นมันจะเกิดผลแล้วก็เป็นจริงและเราจะรู้ว่าพระเจ้ามีน้ำพระทัยในการลื้อฟื้นชีวิตและให้ความสุขในทุกด้านสำหรับเราไม่ใช่ความสุขธรรมดานะเป็นความสุขมีสันติสุขสันติสุขที่สามารถจะอยู่ได้ในทุกที่ทุกเวลาโดยไม่เกี่ยวกับว่า เราจะต้องร่ำรวยมั่งคั่งมากมายนะคะแต่ชัยชนะนั้นอยู่ที่หัวใจอยู่ที่ความรู้สึกและความเชื่อของเราพี่น้อง เมื่อคนคนหนึ่งสามารถควบคุมใจควบคุมความคิดของตัวเองได้ คนนั้นแหละมีชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ เพราะฉะนั้นชัยชนะหรือความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่วัตถุสิ่งของเลยนะคะแต่อยู่ที่หัวใจของเราว่าหัวใจของเราพึงพอใจแล้วมีสันติสุขณจุดไหนนั่นคือจุดที่เราประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าเราไม่ ถูกรบกวนด้วยสิ่งใด ความหนักแน่นมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เพราะเรามีความเชื่อความเชื่อของเราตั้งไว้ที่บนพระเจ้าบนพระวจนะของพระเจ้าเป็นความเชื่อเหมือนคนที่สร้างบ้านไว้บนศิลามีรากฐานที่เป็นปูนไม่ว่าจะเจอพายุกระหน่ำไม่ว่าจะเจอพายุอะไรน้ำท่วมอะไรนะคะรากนั้นไม่สั่นคลอนเลยบ้านนั้นก็ตั้งอยู่ได้ แต่คนที่ไม่มีความหวังในชีวิตเขาอาจจะมีความหวังอยู่ที่ทรัพย์สินเงินทองที่เป็นวัตถุ เป็นคนที่สร้างบ้านไว้บนทรายนะวันหนึ่งเมื่อบ้านถูกยึดรถถูกยึด ชีวิตของเขาก็รู้สึกว่าเขาพังทลายเขาไม่มีทางไปต่อเขาหมดหวังเขารู้สึกว่าชีวิตของเขาจบเพราะนั่นคือบ้านที่สร้างไว้บนดินทรายเมื่อเจอลมพัดปุ๊บเมื่อเจอน้ำท่วมทุกอย่างก็พังทลายนะ เช่นนั้นแหละชีวิตของเราจึงต้องมีพระเจ้าถ้าเราอยากมีชีวิตที่มั่นคงถ้าเราอยากมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จจริงเราจำเป็นต้องมีพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้านั้นควบคุมทุกสิ่งในชีวิตของเราและเมื่อเรายึดกับพระองค์ฤทธิ์อำนาจพลังของพระองค์ก็อยู่ในชีวิตของเราเช่นเดียวกันนะเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้สร้างและผู้ที่ควบคุมอยู่ทุกสรรพสิ่งพี่น้องเราจะมีความเข้มแข็งเรามีกำลังและเราจะรู้ว่าเราสามารถเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกปัญหาได้ เพราะว่าปัญหาเหล่านั้นจะกลายเป็นเรื่องจิ๊บจอยสำหรับเรานะมันจะกลายเป็นขนมปังสำหรับเราเมื่อกินก็ยิ่งแข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องศาสนาและพระเจ้าเป็นสิ่งที่ต่างกันนะไม่ใช่สิ่งเดียวกัน แล้วเรากำลังพูดถึงความสัมพันธ์กับพระเจ้านั่นคือสิ่งที่แน่นอนนะคะเราไม่ได้พูดถึงศาสนาซึ่งเป็นแค่ทางปฏิบัติแต่เราต้องการผู้ช่วยที่จะช่วยเราให้ทำสิ่งเหล่านั้นได้อย่างสำเร็จนั่นคือชีวิตที่ต้องมีความสนิทสนมและเป็นชีวิตที่รู้จักพระเจ้านะคะเราถึงจะไปถึงจุดนั้นได้นะคะให้เราอธิษฐานด้วยกันแบบนี้นะคะว่าพระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเลือกชีวิตของลูกและพระองค์ให้ลูกนั้นได้กลับมามีความสัมพันธ์กับพระองค์ลูกขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นความช่วยเหลือในทุกสิ่งของลูกและพระองค์ทรงแบกภาระของลูกไว้ที่พระองค์ภาระปัญหาทุกอย่างพระองค์ทรงแบกแทนลูกเพื่อลูกนั้นจะมีชีวิตแห่งสันติสุขมีชีวิตแห่งชัยชนะ พระองค์ทรงทำสิ่งที่ยากเพื่อลูกเพื่อลูกนั้นจะรับพระพรและรับสิ่งที่ง่ายดาย พระเจ้าบางครั้ง เมื่อเราพูดสิ่งนี้กับผู้อื่นมันดูเป็นเหมือนเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติมันเป็นเรื่องที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้พระเจ้า แต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงสำแดงพระองค์เองต่อผู้เชื่อทุกคนที่เขายังไม่เคยมีประสบการณ์กับพระองค์พระเจ้าให้พวกเขามีประสบการณ์กับฤทธานุภาพของพระองค์ให้พวกเขาได้ยินเสียงของพระองค์ให้พวกเขาได้เห็นพระองค์พระเจ้าขอพระองค์ทรงสำแดงพระองค์เองต่อคนเหล่านั้นที่พวกเขาหิวกระหายในพระองค์ที่พวกเขาต้องการจะพบกับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงคุยกับเขาขอพระองค์ทรงตรัสกับคนเหล่านั้นเถิดพระองค์เจ้าค่ะผ่านจิตวิญญาณของพวกเขาพระเจ้าเพราะว่าการที่จะรู้จักพระองค์ได้ ก็คือการรู้จักผ่านจิตวิญญาณของเราเท่านั้นพระเจ้าเราไม่ได้มองเห็นพระองค์ด้วยสายตาแห่งกายภาพ พระองค์เจ้าค่ะถึงแม้ว่าบางคนสามารถที่จะเห็นพระองค์ได้พระองค์เจ้าค่ะแต่พระองค์ทรงปรากฏกับเราในจิตวิญญาณของเราในมิติของฝ่ายวิญญาณที่เราเห็นพระองค์ได้ที่เรารู้ว่าพระองค์ทรงเคลื่อนอยู่ในเราที่เรารู้ว่าพระองค์ทรงคุยกับเราพระองค์เจ้าค่ะเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นความล้ำลึกของมิติฝ่ายวิญญาณและความอัศจรรย์ทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะ ลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ